โดนนำ สองศูนย์ แต่กลับมาแซงชนะด้วยสกอร์ สี่สาม รั้งอันดับที่สองของตารางตามหลังจ่าฝูงหงส์แดงลิเวอร์พูล สี่ คะแนน แม้จะแข่งมากกว่าหนึ่งนัดก็ตาม นำหน้าปืนใหญ่อาร์เซนอลอลิร่วมเมือง สอง คะแนน นำหน้าแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ คะแนน ถึงตอนนี้คงปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าเชลซีคือหนึ่งในผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ แน่นอนครับว่านี่คือมุมมองของแฟนบอลภาพรวมที่มีต่อสิงห์บลูเชลซี จะบอกว่ามันยังเร็วเกินไปก็ไม่ผิดนะครับ นายใหญ่ชาวอิตาเลียนเข้ามาเปลี่ยนแปลงสิงห์บลูเชลซีให้เป็นทีมที่มีสไตล์ และเขาก็สมควรได้รับเครดิตนี้ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ เกลี่เนวิลได้เปรียบเปรยงานคุมทีมเชลซีว่าเป็น bottle job ซึ่งหมายถึงคนที่ล้มเหลวเพราะความกดดันหลังทีมแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เพียงแค่ สิบ เดือนเท่านั้น พวกเขากลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ภายใต้การนำที่น่าประทับใจของผู้จัดการทีมคนใหม่ นามว่าเอนโซ มาเรสกา เป็นเวลาหลายปีที่ทีมต้องดิ้นรนภายใต้การนำของเจ้าของทีมคนใหม่ แม้ว่าจะมีการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเสริมทัพนักเตะ พร้อมกับการดึงโค้ชฝีไม้ลายมือดีหลายรายเข้ามา แต่ก็ยังจบด้วยความล้มเหลว แต่กับเกมที่เซาท์แฮมป์ตันแฟนบอลของสิงห์บลูเชลซีต่างส่งเสียงเชียร์เต็มที่ และร้องเพลงว่าเราได้เชลซีกลับมาแล้ว เชลซีคือทีมพลังหนุ่มอย่างแท้จริง ขนาดทีมที่ถูกส่งลงสนามในฤดูกาลนี้ที่มีอายุเฉลี่ยมากที่สุดของสโมสร ยังเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ สิบสี่ ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ การก้าวขึ้นมารั้งอันดับที่สองของตารางแบบนี้ แบบที่มีแต้มมากกว่าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าบอกว่าตารางนี้จะเป็นแบบนี้ในช่วงที่ซีซั่นนี้ยังไม่เปิด มันคงไม่มีใครเชื่อ ถ้าจะบอกว่ากุนซือที่ทำให้เชลซีกลับมาพังงาดแบบนี้ คือเอนโซ มาเรสกาคงไม่มีใครคาดคิด ถ้าจะบอกว่าการซื้อนักเตะที่ดูเหมือนเป็นการหว่านแห จะกลายเป็นผลดีสำหรับการ rotation นักเตะ คงไม่มีใครเดาว่าจะเป็นแบบนี้ แต่มันเกิดขึ้นให้เราได้เห็นจากเชลซีที่ถูๆไถๆในช่วง สองสาม ซีซั่นที่ผ่านมา เม็ดเงินและแนวทางที่เราวิจารณ์เสียทอดโบลี่ มันได้เริ่มออกดอกออกผล ยิงประตูได้มากที่สุดในลีก สร้างโอกาสมากเป็นอันดับสองของลีก ไม่แพ้ใคร แปด นัดติดต่อกันในทุกรายการ นั่นแหละครับคือกำไรของแฟนบอลเชลซีณตอนนี้